ถ้าคุณคิดว่า AI แค่แต่งภาพหรือเขียนบทความบอกเลยว่าคุณกำลังตามโลกไม่ทันค่ะ เพราะในปัจจุบัน AI ถูกนำมาใช้ในการควบคุมโรงไฟฟ้าทั้งระบบ เพื่อผลิตพลังงานสะอาดให้กับทั้งเมือง โดยแทบไม่ต้องพึ่งคนเลย วันนี้ Inside HiTech จะพาคุณไปพบกับเทคโนโลยี AI Energy Control ที่กำลังจะเปลี่ยนโลกของพลังงานไปตลอดกาลค่ะ โลกยุคพลังงานหมุนเวียน ไม่ได้มีแค่แผงโซล่าร์หรือกังหันลม แต่ต้องมีระบบควบคุมอัจฉริยะ ที่สามารถสั่งการทั้งระบบให้ทำงานแบบแม่นยำ เพราะไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์และลมไม่เสถียร แดดจะมาหรือไม่มา ลมจะพัดหรือเปล่า ไม่มีใครบังคับได้ ล่าสุดหลายประเทศ เช่น อังกฤษ เยอรมนี สหรัฐ เริ่มนำ AI Energy Management System มาใช้ควบคุมโรงไฟฟ้าทั้งโซลาร์เซลล์ ลม และแบตเตอรี่ แบบรวมศูนย์ ให้จ่ายไฟเสถียรขึ้น อัตโนมัติ และฉลาดกว่าเดิม AI จะประมวลผลแบบ real-time เช่น ตรวจจับสภาพอากาศทันที แล้วปรับการใช้พลังงานให้เหมาะสม วิเคราะห์ข้อมูลการใช้ไฟของผู้บริโภค ควบคุมว่าเมื่อไหร่ควรจ่ายไฟเข้าแบตเตอรี่ เมื่อไหร่ควรปล่อยไฟเข้าระบบ ที่น่าสนใจคือ บริษัทอย่าง Octopus Energy และ Next Cover เริ่มให้ AI บริหารโรงไฟฟ้าเป็นพันแห่งพร้อมกัน โดยมีแค่คนควบคุมหลักไม่กี่คนเท่านั้น และในบางพื้นที่ AI ยังเชื่อมต่อกับระบบ smart grid ที่ควบคุมการจ่ายไฟไปตามบ้านหรืออาคารอัตโนมัติ ทำให้พลังงานสะอาดถูกใช้อย่างเต็มที่ และลดการปล่อยคาร์บอนลงอย่างมีนัยสำคัญ จากโรงไฟฟ้าที่คนเคยควบคุมทุกขั้นตอน แต่ในวันนี้กลายเป็นโรงไฟฟ้าอัตโนมัติที่ AI คิดเอง ตัดสินใจเอง และพัฒนาตัวเองแบบ real-time นี่ไม่ใช่แค่การใช้ AI เพื่อความสะดวก แต่คือการใช้ AI เพื่อช่วยโลกอย่างแท้จริงค่ะ แล้วคุณล่ะ คิดว่า AI ควรควบคุมแค่พลังงาน หรือสามารถไปได้ไกลมากกว่านั้น หากคุณชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนใต้คลิป เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่อง INNOWORLD ค่ะ หรือสามารถติดตามเราเพิ่มเติมได้ที่ช่องทาง YouTube Facebook TikTok เพียงพิมพ์คำค้นหาคำว่า INNOWORLD ค่ะ และสามารถติดตามเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทาง www.innoworld.biz ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ